กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาจัดโปรรถเข้าใหม่เป็นรถไฟฟ้านะคะ น้องแมวเหมียวเจ้า ORA GOODCAT เป็นตัวท็อปนะคะ ห้าร้อย Ultra วิ่งได้ไกลๆเลย ออปชั่นของเขาเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะ มาดูด้านหน้า ไฟด้านหน้าของเขาจะได้เป็นไฟ projector lens นะคะ มีไฟ Daytime Running Light จัดมาให้ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องด้านหน้าจัดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตรงนี้มี blind spot จัดมาให้ด้วยนะคะ ความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าครบครัน ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์จัดมาให้รอบคันนะคะ พร้อมกับกล้องด้านหลังจัดมาให้ด้วย คันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ ปกติฝาท้ายของตัว ORA GOODCAT เนี่ยจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ว่าคันนี้นี่จัดฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เลยนะคะ ด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเก็บของได้เยอะนะคะ เบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวา สภาพด้านในบอกเลยนะคะ ว่าใหม่มากๆกลิ่นยังหอมๆอยู่เลย เบาะได้เบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า คอนโซลด้านหน้าบอกเลยนะคะ ว่าหรูหรามากๆ จอได้เป็นจอทัชสกรีนยาวๆ เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ออปชั่นจัดมาให้แบบแน่นๆได้เลย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบหมุนนะคะ เป็นเกียร์กระดุม เบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตรงนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย ด้านบนนะคะก็จะจัดเป็น panoramic sunroof มาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ มีมีที่พักแขนนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ เบาะสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวา เพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะคะ ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์หรือว่าชาร์จ iPad ได้เลย ใครที่สนใจรถไฟฟ้าดีไซน์น่ารักแบบนี้นะคะ ก็มาจัดไปได้กับ ORA GOODCAT นะคะ รับประกันไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ไมล์แค่หลักหมื่นเองนะคะ มีหลายสีหลายคันให้เลือก ถ้าใครสนใจทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่าง ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ